สวัสดีอีกหนึ่งรอบค่ะ ลืมไปว่าวันนี้เขาจะมาโชว์อะไรด้วยแหละ นี่ ให้ดูนะ ติ๊ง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  หวานใช่ไหมล่ะ นี่นะคะก็เป็นเคสใหม่ของ LOOKNAM สวยไหม ปิดอันนี้ไว้ ติ๊งติ๊ง ถ้านี่มันก็เป็นเคสแบบเป็นซิลิโคนอย่างนี้ ตึ้ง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  แล้วก็เอามาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ใส่ไป ตึง อึ๊บ ก็เป็นเคสแบบใหม่นะคะ ก็ป้องกันรอยกระแทกด้วย แล้วก็ยังสามารถเอารูปของตัวเองหรือว่าเออแบบอยากเอารูปใครใส่ก็ใส่ไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นี่นี่นี่ให้ดู นี่เห็นไหม อันนี้ LOOKNAM ก็ให้เออคือเผอิญว่าเพื่อนอ่ะเขามีเครื่องเครื่องที่ทำใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ลูกค้าเข้าตลอดเลยขอบอก นี่นะคะ ถ้าใครโทรมาก็จะเห็นว่า LOOKNAM ก็พูดดีกับทุกคนนะคะ แต่บางทีใน iPhone มันอาจจะพิมพ์เองและอาจจะตอบไปไม่ดี อาจจะทำให้ไม่พอใจได้ก็ต้องขอกราบขอโทษไปณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ มาพูดถึงอันนี้ก็ต่อ นี่ สวยไหม ก็คือเพื่อนของ LOOKNAM เนี่ยมันไปทำให้ก็คือเขาที่บ้านเขาเป็นโรงงานทำเกี่ยวกับการสกรีนแก้วทำกับอะไรสกรีนแก้วน้ำดื่มหรือพวกหมอนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ ทำมาให้แล้วเราก็เฮ้ย เรายังอยากได้อะเราเชื่อว่าคนที่ดูเราอยู่ต้องอยากได้ใช่ปะ ทำน้ำทำเสียงสูง คือถ้าเป็นคนทำเสียงสูงหรือพูดจาแอ๊บแบ๊วอย่างเงี้ยทุกคนก็จะคิดว่าน้ำ LOOKNAM เป็นคนน่ารัก แต่ถ้า LOOKNAM พูดแบบพี่เออสินค้านี้เป็นแบบนี้หรือนี้ค่ะ ก็จะคิดว่า LOOKNAM เป็นคนแรง ซึ่ง LOOKNAM ไม่ได้แรงนะคะ แต่เป็นคนที่พูดตรงๆ และถ้าเป็นคนที่พูดอย่างเงี้ยแล้ว LOOKNAM จะเป็นคนที่พูดเร็ว ฉะนั้น LOOKNAM ก็ต้องพูดแบบเฮ้ยนี่นะคะนี่นะคะ ฉะนั้นถ้าเวลาที่ LOOKNAM พูดช้า และ LOOKNAM ก็จะพูดแบบพูดเน้นคำอ่ะมันก็เลยทำให้คนฟังมันรู้สึกแย่ ก็เลยอาจจะเข้าใจผิดไปนะคะอีอีอี เรามาพูดกันต่อนะจ๊ะ นี่ก็เป็นเคสสวยไม้ก็เลยไปถามมาว่าเฮ้ยต้นทุนมันเท่าไหร่ มันทำแพงไหม แล้วมันนานไหมมากว่ามันจะได้ ก็ <laughs> อยากได้ต้องจ่ายตังค์โอเคปะนี่หกร้อยห้าสิบบาท มีเคสให้ เพียงแค่ถ้าใครอยากได้นะคะ ให้ไปถ่ายรูปมา ขอว่าเป็นรูปที่ชัด พิกเซลชัด ห้ามเป็นรูปที่ไม่ชัด ถ่ายแบบกลางคืนเบลอๆอะไรอย่างเงี้ย ภาพแบบมันจะแตก อันนี้ขนาดรูปของรูปของ LOOKNAM ชัดนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เออ มันก็จะชัดนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถสั่งกับ LOOKNAM ได้ โอเคปะ โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมแค่นี้แหละเราจะมาบอกแค่นี้ว่าเราได้อันนี้มาแล้วเราดีใจมากเลยซึ่งก็ถ้าเคสตัวนี้นะคะมันมีสีเดียวนะ เป็นซิลิโคนก็คือเป็นสีขาวจะมี iPhone สี่ iPhone สี่ เอส มี Samsung Galaxy มี อืมประมาณนั้นน่ะเดี๋ยวลองถามมาละกันว่าเอ่อว่าเอาอะไรมีอะไร เขาเรียกว่ามีโทรศัพท์อะไรบ้างนะคะก็ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อลูกน้ำได้นะจ๊ะขายอีกแล้วเห็นว่าขายทุกอย่างจริงๆอ่ะก็สำหรับคนก็ target ของร้านลูกน้ำคือ เหมือนแบบเราอยากให้สิ่งดีๆกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่เขาที่เขาไม่สามารถมาช้อปปิ้งสยามได้อะไรได้อย่างเงี้ยแล้วเฮ้ยเห็นคนนั้นมันมีอย่างนั้นมันมีอย่างนี้มันมีสิ่งสวยๆงามๆมากเยอะแยะแยะเลยแต่ทำไมแบบเราที่ที่เราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบใครดูลูกน้ำอยู่เดี๋ยวลูกน้ำก็จะจัดให้นะจ๊ะโอเคไหม นี่ใส่ปะใส่ปะอันนี้ก็คือฮัลโหลอะไรนะอ๋อโทรจะโทรแบบอะไรอ๋อแล้วคนแบบผ่านมาเขาก็จะคิดว่าโอ้ยมีแฟนแล้วไม่จีบดีกว่าแต่ถ้าใครแบบ ไม่ <laughs> มีแฟนก็เฮ้ยฉันฉันเดี่ยวนะฉันโสดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แค่นั้นเองอืมหกร้อยห้าสิบบาทเนี่ยน่ารักไหมมันน่ารักนะใครบอกมันไม่สวยแบบมันเป็นเคสแนวใหม่ สวยปะ นี่ แล้วก็อันนี้นะคะ <laughs> ถามว่าอันนี้เท่าไหร่สามร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะแล้วมันไปได้หลายแบบนะคือแบบมันจะใส่แบบเป็นโบฮีเมียนก็ได้ เดี๋ยวนะ ค่อยๆก่อน นี่น่ารักวะน่ารักวะ มันมีหลายสีให้เลือกมันเหมือนหมวกเลยมันเป็นไหมพรมมันต้องสั่งซื้อนะจ๊ะก็ถ้าใครซื้อหมวกไปแล้วแล้วจะซื้อไอ้นี่เพิ่มอ่ะแล้วดอกที่หมวกอ่ะก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้เลิศไหม ถ้าเลิศต้องซื้ออุ้ยเป็นเห่าหรือเปล่า โอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะคงต้องไปนั่งแพ็คของอีกแล้วเพราะแพ็คยันตีสี่ตีห้าทุกวันเลยแล้วก็มีเรื่องจะมาบอกก็นั่งร้องไห้บอกแล้วก็คุยกับ คุยกับจามแล้วจามก็ตกใจว่าทำไมนั่งร้องไห้บอกว่าแพ็คของไม่ทันลูกค้าบอกอยู่นั่นเลยแล้วส่งกี่โมงส่งกี่โมงแพ็คไม่ทันทำคนเดียวอะค่ะแล้วก็เลยแบบว่าก็เลยตอนเนี้ยก็คือจ้างให้กิฟมาช่วยแล้วนะคะแล้วก็ให้จามช่วยด้วยก็ช่วยส่งช่วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแพ็คยันตีห้าทุกวันเลยแล้วหนึ่งอาทิตย์นี้ก็ไม่ได้นอนแต่ที่หน้ายังวิ้งปริ้งปังขนาดนี้ได้เพราะดื่มคอลลาเจนแอคทีฟ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมถ้าซื้อตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทสองกล่อง สองพันหกร้อย บาทสามกล่อง สามพันแปดร้อย บาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส โอเคปะแค่นี้นะคะไปละไปมาสามรอบแล้วตีไม่ไปสักทีเลย <laughs> บ๊ายบาย ไปละที่ไม่อยากไปเพราะต้องมานั่งแพ็คของอ่ะ จะตายเพื่อสิ่งดีๆสู่ตัวคุณ